สวัสดีครับ การเข้าใจตัวชี้วัดทางเศรษฐกิจเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการเทรด วันนี้เราจะพูดถึงตัวชี้วัดทางเศรษฐกิจที่สำคัญ ผลกระทบต่อตลาด และวิธีการใช้ปฏิทินตัวชี้วัดให้เป็นประโยชน์ อย่าลืมติดตามชมจนจบนะครับ ข้อที่ หนึ่ง ประเภทของตัวชี้วัดทางเศรษฐกิจที่สำคัญ ก่อนอื่นเรามาดูว่า ตัวชี้วัดทางเศรษฐกิจที่สำคัญมีอะไรบ้าง สาม ตัวชี้วัดหลักที่ต้องให้ความสำคัญคือ หนึ่ง จี ดี พี ผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศ ตัวชี้วัดขนาดและการเติบโตของเศรษฐกิจ ถ้า จี ดี พี สูงหมายถึงเศรษฐกิจแข็งแรง สอง การจ้างงาน เช่นอัตราการว่างงานและจำนวนผู้จ้างงานใหม่ ช่วยให้เข้าใจสภาพตลาดแรงงาน ซึ่งส่งผลต่อกำลังซื้อของผู้บริโภค สาม อัตราดอกเบี้ย ดอกเบี้ยที่กำหนดโดยธนาคารกลางมีผล โดยตรงต่อการกู้ยืมและการลงทุน ถ้าดอกเบี้ยสูงขึ้น ต้นทุนการกู้ยืมจะแพงขึ้น การใช้จ่ายและการลงทุนจะลดลง ข้อที่ สอง ผลกระทบของตัวชี้วัดทางเศรษฐกิจต่อตลาด ต่อไปเรามาดูว่าตัวชี้วัดทางเศรษฐกิจ ส่งผลต่อตลาดอย่างไร ตัวอย่างเช่นถ้า จี ดี พี สูงกว่าที่คาด นักลงทุนอาจมองว่า เศรษฐกิจของประเทศแข็งแรง และทำให้มีการซื้อสกุลเงินหรือหุ้นเพิ่มขึ้น แต่ถ้าอัตราการว่างงานสูงกว่าที่คาด อาจถูกมองว่าเศรษฐกิจชะลอตัว และส่งผลให้ราคาหุ้นลดลง การรู้ข้อมูลเหล่านี้ช่วยให้คุณวางแผน กลยุทธ์การเทรดได้ดีขึ้น ข้อที่ สาม วิธีใช้ปฏิทินการประกาศตัวชี้วัดทางเศรษฐกิจ สุดท้ายนี้เราจะพูดถึงวิธีใช้ ปฏิทินการประกาศตัวชี้วัด ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้คุณทราบกำหนด การประกาศตัวชี้วัดทางเศรษฐกิจล่วงหน้า เช่นการประกาศ จี ดี พี อาจทำให้ตลาดมีความผันผวนมาก คุณจึงสามารถปรับตำแหน่งการเทรด ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ได้ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ การเข้าใจตัวชี้วัดทางเศรษฐกิจ จะช่วยให้คุณคาดการณ์การเคลื่อนไหว ของตลาดได้แม่นยำขึ้น ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและแชร์ให้เพื่อนๆ ของคุณนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ